เบลล่า ราณี ขับรถ PORSCHE มาด้วยตัวเอง สะดุดตาของที่อยู่ในรถแม่นาย เรียกได้ว่านาทีนี้ไม่มีใครมาแรงไปกว่านางเอกสาวเบลล่า ราณีแคมเปญ นางเอกสุดฮอตจากละครพรหมลิขิต ภาคต่อของบุพเพสันนิวาส ที่กลับมาดึงกระแสละครให้ฮอตเปรี้ยงป้างอีกครั้ง ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้เบลล่า ราณีขึ้นแท่นเป็นลูกรักของช่องสามไปแล้ว และเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาเบลล่า ราณีได้เดินทางไปร่วมงานแจกปฏิทินใหม่ของทางช่องสาม โดยได้ขับรถหรูไปด้วยตัวเอง หลายคนสะดุดตารถหรูเบลล่า ราณีที่เพิ่งเคยเห็น โดยรถหรูของเบลล่า ราณีคือรุ่น PORSCHE สิบแปด Cayman ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ด ล้านบาท แต่อีกหนึ่งที่สะดุดตาไม่แพ้กับรถหรูก็เป็นพวงมาลัยดาวเหลืองสีเหลืองที่แขวนอยู่ตรงกระจกมองหลังนั่นเอง ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ